ครับวันนี้ไปที่แมนยูนะครับ บอลเข้า 7 วันติดแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่ม 911 Sport Club
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite me.
สวัสดีครับคอบอลนักลงทุนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับ เกียร์ ฟอเวิร์ด ครับวันนี้เราก็มากันในช่องทางของ Gear Forward VIP กันอีกเช่นเคยครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องทางนี้ของผมนะครับก็รบกวนกดติดตามช่องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเผื่อเวลาที่ผมทำคลิปจะได้ขึ้นแจ้งเตือนในช่องทางของท่านครับรับรองครับว่าจะมีแนวทางการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆให้กับเพื่อนๆหน้าช่องได้ฟินกันทุกวันอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับมีโปรแกรมฟุตบอลลงเตะกันมากมายครับเป็นค่ำคืนวันอังคารที่ 19 กันยายนครับซึ่งเป็นคิวของฟุตบอลยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกกันบ้างแล้วครับโดยค่ำคืนนี้ครับจะเป็นรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับโดยที่เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มไปวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับขอฝากช่องทางผมไว้หน่อยแล้วกันครับสำหรับใครที่สนใจที่จะเข้าร่วมกลุ่ม VIP กับผมรับแนวทางทัศนฟุตบอลก่อนใครนะครับไปที่ทางเข้าหน้าช่องได้เลยครับรับรองว่าจัดหนักจัดเต็มทุกวันแน่นอนครับเรามาเริ่มต้นกันที่แนวทางฟุตบอลในค่ำคืนนี้คู่แรกกันก่อนดีกว่าครับบาร์เซโลนาครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของรอยัล อันท์เวิร์พนะครับโดยคู่นี้เป็นกลุ่ม H นะครับโดยคู่นี้ครับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาตัวแทนจากสเปนของกุนซือชาบี้ เอร์นันเดสนะครับแชมป์ลาลิก้าเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาครับผลงานโดยรวมตั้งแต่เริ่มต้นมาครับถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับไม่แพ้ใครนะครับใน 5 เกมหลังสุดครับแถมเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 เกมครับผลงานเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านถล่มเรอัลเบติสไปถึง 5-0 เลยทีเดียวนะครับในซีซั่นนี้ครับถือว่าเสริมทัพได้น่ากลัวจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการยืมตัวชูอัลคานเซโลครับและก็เซนฟรีอินคายกุโนกันมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งคู่ครับรวมไปถึงการเสริมแกร่งในแนวรับครับด้วยการคว้าตัวเอนิโกเมติเนสมาจากบิลบาวแบบฟรีๆอีกด้วยครับและยังรวมไปถึงดีลยืมตัวในช่วงก่อนปิดตลาดอย่างชูอัลเฟลิกมาจากแอตแลนติโกมาดริดอีกด้วยครับต้องบอกว่าสภาพความพร้อมวันนี้ครับยังคงหมดสิทธิ์ใช้งานเปรดี้มิดฟิลด์ตัวเก่งของพวกเขานะครับโดยน่าจะส่งโรเมอูครับที่คว้าตัวกลับมาจากคิโรนาลงมาในตำแหน่งนี้แทนครับส่วนตำแหน่งอื่นๆครับน่าจะพร้อมลงสนามทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับเฟอร์รานตอเรสกุนโดการเฟลิกเดยองครับวันนี้มาฟูลเหลือเกินครับสำหรับบาร์เซโลนาครับส่วนทางฝั่งของรอยัล อันท์เวิร์พตัวแทนจากเบลเยียมของกุนซือมาร์คฟานบอมเมลกันบ้างครับแชมป์จูบิแอลลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับผลงานโดยรวมถือว่าไม่ธรรมดาเช่นกันครับด้วยการเก็บชัยชนะ 5 จาก 9 เกมในทุกรายการครับผลงานในเกมล่าสุดครับพวกเขาบุกไปเอาชนะเวสเตอร์โลมา 3-0 เลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะความพร้อมในค่ำคืนนี้ครับอันเวิร์บนั้นจะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่พอสมควรเลยครับถึง 5 รายครับแต่ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายมากนะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วจะเป็นผู้เล่นชุดสำรองซะส่วนใหญ่ครับส่วนนักเตะหลักๆอย่างโทบี้อันเดอร์เวเรลนะครับยานเซ่นมาดิล่าเกอิต้าครับแล้วก็เวมิเลนนะครับวันนี้พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับและแน่นอนครับคู่นี้ครับสื่อยกให้ทางฝั่งของเจ้าบุญทุ่มอย่างบาร์เซโลนาเหนือกว่าอยู่เยอะเลยทีเดียวนะครับโดยบังคับชนะถึง 3 ประตูถึงจะได้ฟินกันครับโดยสำหรับคู่นี้ครับผมมองว่าอาจจะดูยากไปสักหน่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าทั้งคู่นั้น ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยครับแต่ถ้าเราวัดจากประสบการณ์ในเกมยุโรปของเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานั้นถือว่าดูดีกว่าทางฝั่งของรอแยล อันท์เวิร์พอยู่พอสมควรเลยครับเพราะว่ารอแยล อันท์เวิร์พนั้นเพิ่งจะได้เล่นเป็นครั้งที่2เท่านั้นเองครับในรายการนี้ครับโดยที่ถ้านับที่พวกเขาเคยได้เล่นในรายการนี้มาครับต้องย้อนกลับไปในปีฤดูกาลที่ 1957 ถึง 1958 นู่นเลยนะครับบวกกับเกมวันนี้ครับเป็นเกมที่บ้านของบาร์เซโลนาครับที่กำลังมั่นใจเหลือเกินครับและบวกกับการเสริมทัพที่ค่อนข้างดีครับวัดศักยภาพกันแล้วดูแล้วอันเวิร์บยังดูสู้ยากนะครับเกมนี้จึงเชื่อว่าบาร์เซโลนาเจ้าบ้านน่าจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ที่ขาดได้ครับคู่นี้เลือกไปที่บาร์เซโลนาครับส่วนคู่ต่อไปครับเราไปกันที่ชักตาร์โดเน็ตครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC ปอร์โต้ครับโดยคู่นี้เป็นกลุ่ม H เช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้ครับชักตาร์โดเน็ตจากยูเครนของกุนซือแพทริกฟันลิเวนนะครับผลงานโดยรวมในลีกยังคงดูดีตามทรงของพวกเขาครับเก็บชัยชนะได้ 4 จาก 5 เกมที่ลงเล่นครับและยังไม่แพ้ใครครับโดยเฉพาะเกมในบ้านของตัวเองครับที่แข็งแกร่งเหลือเกินนะครับเกมวันนี้น่าจะลงเตะที่สนามกลางครับด้วยปัญหาเกี่ยวกับภาวะสงครามนะครับโดยผลงานเกมล่าสุดนั้นพวกเขาสามารถเอาชนะโอโบลอนเคียฟไปได้1-0 นะครับสภาพความพร้อมในค่ำคืนนี้ครับจะยังคงหมดสิทธิ์ใช้งานเซนเตอร์แบ็กตัวหลักอย่างมาร์ตเวนโก้นะครับและก็ทางด้านของวาเลรี่บอนด้าครับรวมไปถึงกองหน้าตัวหลักอย่างลาซิน่าตาโอเร่นะครับที่วันนี้น่าจะไม่พร้อมลงสนามทั้งหมดครับส่วน FC ปอร์โต้ครับตัวแทนจากโปรตุเกสของกุนซือเซคิโอคอนไซเซาครับโดยในซีซั่นนี้เสียตัวหลักอย่างโอตาวิโอที่ย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียกับอันนาเซอร์ครับผลงานโดยรวมยังถือว่าดูดีใช้ได้เลยครับชนะได้ 4 จาก 5 เกมหลังสุดครับและยังไม่แพ้ใครเช่นกันนะครับโดยเกมล่าสุดนั้นพวกเขาบุกไปชนะอามาโรรามา1-0นะครับสำหรับความพร้อมในค่ำคืนนี้ครับจะยังคงหมดสิทธิ์ใช้งานอีวานิซันกาเบรียลเวรอนฟรานซิสโกคอนไซเซานะครับและรวมไปถึงมาโก้กูยิชนะครับโดยน่าจะใช้บาเรล่าครับมิดฟิลด์ที่คว้าตัวมาจากโบคาจูเนียร์ลงสนามแทนครับแต่ตัวผู้เล่นตัวหลักครับอย่างเตลมี่กองหน้าชาวอิหร่านครับฟานาบาโรหรือว่าเปเป้ก็น่าจะพร้อมออกสตาร์ทในค่ำคืนนี้นะครับซึ่งสถิติการพบเจอกันมาของคู่นี้ครับเป็นการเสมอกันมาใน 2 ครั้งหลังสุดนะครับแต่ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2014 นู่นเลยนะครับและแน่นอนครับคู่นี้ครับสื่อยกให้ทางฝั่งของ FC ปอร์โต้เหนือกว่าครับโดยบังคับชนะเท่านั้นก็จะได้ฟินกันเลยทีเดียวครับสำหรับคู่นี้มองแล้วมีความใกล้เคียงกันไม่ต่างกันเยอะมากนะครับซึ่งถ้าเรามองจากตัวผู้เล่นครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ปอร์โต้ดูจะเสียหายกว่านิดนึงครับแต่ก็ยังเชื่อเหลือเกินครับว่าด้วยระบบทีมของ FC ปอร์โต้และก็ประสบการณ์ของพวกเขาในรายการนี้ครับน่าจะทำได้ดีกว่าครับและบวกกับกระแสน้ำที่ยังค่อนข้างเทไปทางด้านของทีมอย่างปอร์โต้ครับคู่นี้จึงขอเลือกมองเชียร์ไปที่ FC ปอร์โต้ครับน่าจะมีโอกาสบุกมาชนะได้เฉือนๆไปครับคู่นี้เลือกที่ปอปาตากลมและกันครับ ส่วนคู่ต่อไปครับคู่สุดท้ายครับวันนี้เราไปกันที่นักบุญเซาแธมป์ตันครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิปสวิช ทาวน์ครับโดยสำหรับคู่นี้ครับนักบุญเซาแธมป์ตันของกุนซือรอสจวตครับผลงานโดยรวมในซีซั่นนี้นั้นยังดูไม่ดีขึ้นครับหลังจากตกชั้นลงมาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ 3 จาก 7 นัดในทุกรายการนะครับผลงานเกมล่าสุดนั้นพวกเขาเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อเลสเตอร์ไปแบบหมดรูปเลยครับ1-4นะครับสำหรับทางด้านของอิปสวิช ทาวน์ของกุนซือคีแรนเมคเคนนากันบ้างครับผลงานในซีซั่นนี้ครับถือว่าสวนทางกับเจ้าบ้านเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาครับแต่ผลงานดูดีเหลือเกินครับเก็บชัยชนะได้ 6 จาก 8 เกมที่ลงเล่นในทุกรายการนะครับผลงานเกมล่าสุดนั้นพวกเขาบุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์มาด้วยสกอร์1-0นะครับสถิติการพบเจอกันมาของคู่นี้ครับเป็นในด้านของเซาแธมป์ตันนั้นทำได้ดีกว่าชนะได้ 3 จาก 5 เกมหลังสุดที่พบกันมาครับเกมล่าสุดเป็นเซาแธมป์ตันชนะแต่ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2015 โน่นเลยนะครับและแน่นอนครับคู่นี้ครับสื่อยกให้ทางฝั่งของเซาแธมป์ตันเหนือกว่าอยู่ไม่มากนะครับโดยบังคับชนะเท่านั้นก็จะได้ฟินกันเลยครับและถ้าเสมอเนี่ยนะครับก็แค่หูหายไปเท่านั้นเองนะครับผมมองว่าคู่นี้ที่ฟอร์มค่อนข้างแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับบวกกับอิปสวิช ทาวน์กำลังได้ใจเหลือเกินครับและกับกระแสน้ำที่ค่อนข้างจะเอ็นเอียงไปทางด้านของอิปสวิช ทาวน์อีกด้วยครับจึงเชื่อว่าเกมนี้ครับอิปสวิช ทาวน์น่าจะบุกมาไม่แพ้ครับหรือไม่ก็ลุ้นเอาชนะได้เลยครับคู่นี้เลือกไปที่ทีมเยือนอย่างอิปสวิช ทาวน์ครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับ 3 คู่หน้าช่องในค่ำคืนนี้ครับคู่แรกมองไปที่บาร์เซโลนาครับคู่ที่ 2 มองไปที่ FC ปอร์โต้ครับและคู่สุดท้ายครับวันนี้มองไปที่อิปสวิช ทาวน์ครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องทางนี้ของผมนะครับก็รบกวนกดติดตามช่องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อเวลาที่ผมทำคลิปจะได้ขึ้นแจ้งเตือนในช่องทางของทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ครับผมเกียร์ ฟอเวิร์ดนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.